ค่ะวันนี้ก็มาเยี่ยมแปลงทุเรียนของคุณวิชิต จันทรักษ์นะคะ หลังจากที่ได้ใช้ IAT มาอย่างเต็มระบบประมาณ 4-5 เดือนแล้วเห็นจะได้ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ ของเขาก็จะแบบว่า ภรรยาเขาก็จะร้องไห้นะคะ เวลาเข้ามาสวนทุเรียนเนี่ยก็คือกำลังจะโค่นทิ้ง แล้วก็มันจะมีปัญหาเยอะมากเลยค่ะ แต่ณวันนี้เนี่ย เจ้าของสวนนะคะ คุณวิชิตจันทรักษ์ก็จะดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันนี่หลังจากที่ใช้ฟรังแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายของการทำใบ ที่จะเอาดอกก็ประมาณเดือนมีนาคมนะคะ ดูการไหลของยอดก็จะสวยงามมากค่ะ ทุกต้นค่ะจะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งต้นกันนะคะ ก็จะมีความยอดไหลแล้วก็ ยอดแดง <laughs> แมงไม่กินนะคะ ก็ไม่ค่อยต้องฉีดยาฆ่า แมลงมากนักนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงเกือบเกือบเที่ยงค่ะ 11:30 11:30 น.ของวันที่ 22 เดือนมกราคมนะคะ ดูความสวยงามของในแต่ละต้นนะคะ ที่คุณวิชิตพยายามที่จะ ทำให้มันดีที่สุดและณวันนี้ด้วยใช้ระบบ IAT ทั้งระบบค่ะ ก็คือความสุดยอดสวยงามมากๆค่ะ